และสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมในราคาที่ประหยัด ผมก็แนะนำร้าน OverTopup เลยนั่นเองครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขารับเติมเกมอื่นๆ และรวมไปถึง Ragnarok Begin และเกม Shining Land ในราคาที่ถูกและโคตรประหยัดสุดๆ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อทางร้านได้ที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ และก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับ ช่องของเราก็ได้เปิดฟีเจอร์ Super Thanks และ Super Chat ตอนไลฟ์สด ซึ่งท่านผู้ชมสามารถมองหาสัญลักษณ์ขอบคุณ และสัญลักษณ์ดอลลาร์ตอนไลฟ์สด เพื่อ support ช่องของเราได้เลย ซึ่งมันก็จะทำให้ใครที่ใช้งานฟีเจอร์นี้ ก็จะมีสีแชทที่เป็นเอกลักษณ์กว่าชาวบ้านเขา และต้องกราบขอบพระคุณมากครับ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมผลงานของเรามาโดยตลอด และก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะพบผมครั้งครับกับช่อง Dark Sky ครับ และวันนี้นะครับผมก็มีเกมมือถือสุดฮิตครับ ที่อยากจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วครับ ชื่อเกมว่า Chaos Portal Grim Reaper นั่นเองครับ ซึ่งผมจะบอกท่านผู้ชมเอาไว้เลยครับ ว่าสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมแนว MMORPG แนวเก็บเลเวลนั่นเองครับ และณตอนนี้นะครับในทางตัวเกมเนี่ยก็ได้ทำการเปิดบริการอย่างเป็นทางการในโซนของประเทศเกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ ก็สำหรับใครที่สนใจครับ ในส่วนลิงก์ดาวน์โหลดเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการแปะเอาไว้ให้ตรงด้านล่างของคลิปวิดีโอเลยก็แล้วกันครับ และสำหรับ part นี้นะครับผมเนี่ยก็จะพาไปดูบรรยากาศต่างๆ ภายในตัวเกม ว่าที่จริงแล้วเจ้าเกมนี้มันมีระบบลูกเล่นอะไรที่น่าสนใจบ้าง และถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราก็เชิญรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยครับ ไปครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับ และในส่วนของระบบแรกครับที่ว่าผมเนี่ยจะมาทำการรีวิวครับ นั่นก็คือในส่วนของระบบการเลือกคลาสสายอาชีพเริ่มต้นของสำหรับเจ้าเกมนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าในทางตัวเกมเนี่ยก็จะมีถึง 5 คลาสสายอาชีพด้วยกันครับที่จะให้เราเนี่ยได้ทำการเลือกเล่นครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับเฉพาะบางสายอาชีพเท่านั้นครับที่เราเนี่ยสามารถทำการเลือกในส่วนของเพศตัวละครผู้ชาย และรวมไปถึงตัวละครผู้หญิงได้นั่นเองนะครับแน่นอนครับท่านผู้ชมครับว่าสำหรับเจ้าสายอาชีพแรกเนี่ยถ้าเอาง่ายๆแบบภาษาบ้านๆครับมันก็คือในส่วนของสายอาชีพยมทูตนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับเจ้าตัวนี้ครับในส่วนของอาวุธหลักของเขาเนี่ยก็จะเป็นเคียวขนาดใหญ่นั่นเองครับส่วนสายอาชีพต่อมาครับท่านผู้ชมครับอันนี้จะใช้กริชหรือว่าดาบสั้นนะครับก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าให้เดาเนี่ยมันน่าจะเป็นในส่วนของอาชีพ assassin นั่นเองครับส่วนสายอาชีพต่อมาครับไอตัวนี้แน่นอนอยู่แล้วท่านผู้ชมครับถือดาบขนาดใหญ่มันก็คือสายอาชีพ warrior ครับส่วนสายอาชีพต่อมาครับอันนี้ก็แน่นอนอีกแล้วแหละท่านผู้ชมครับอันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ mage หรือว่า wizard นั่นเองครับส่วนสายอาชีพสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับอันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็น gunner หรือว่าปืนครับซึ่งสำหรับเจ้าสายอาชีพนี้ครับท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งตัวละครผู้ชาย และรวมไปถึงโลลิสาวน้อยเลยก็ได้ครับพอท่านผู้ชมเนี่ยทำการเลือกสายอาชีพที่พึงพอใจได้แล้วครับในทางระบบเนี่ยก็จะให้เราเนี่ยมาทำการตกแต่งในส่วนของรูปร่างใบหน้าของตัวละครครับซึ่งสำหรับอันแรกครับอันนี้จะเป็น UI แบบสำเร็จรูปนะครับเหมาะสำหรับคนที่ว่าขี้เกียจนะครับเข้าไปตกแต่งนะครับในส่วนของใบหน้าด้วยตนเองครับ แต่สำหรับใครที่ว่าไม่พึงพอใจครับเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยก็สามารถครับเนี่ยมาปรับในส่วนของดวงตานะครับจมูกก็ได้นะครับจะเอาให้โด่งนะครับหรือว่าจะเอาให้แหมบก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของริมฝีปากครับส่วนตรงด้านขวาสุดครับอันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของรูปแบบของดวงตานะครับคิ้วต่างๆนะครับเนี่ยแล้วก็รวมไปถึงครับเฉดสีนะครับของริมฝีปากด้วยนะครับพอท่านผู้ชมเนี่ยทำการตกแต่งจนพึงพอใจได้แล้วครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการตั้งชื่อจากนั้นก็เริ่มเกมไปได้เลยนั่นเองครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับเสร็จทีนี้นะครับเราลองมาดูในส่วนของบรรยากาศต่างๆครับและรวมไปถึงครับระบบเบื้องต้นของภายในเกมกันบ้างนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมแนว MMORPG มีในส่วนของระบบ Auto Quest นะครับและรวมไปถึงครับ Auto Bot นะครับและก็ในส่วนภาพกราฟิกครับท่านผู้ชมครับสามารถหมุนได้ถึง 360 องศานะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับในทางตัวเกมเนี่ยผมไม่มั่นใจนะว่ามันไม่เสถียรหรือว่ามันกินสเปคเยอะเกินไปนะท่านผู้ชมครับอันนี้เนี่ยผมเนี่ยลองปรับแบบ Full HD นะครับแบบสูงสุดนะครับแต่ถ้าหากว่าผมเนี่ยทำการครับเนี่ยปรับในส่วนของการแสดงผลของผู้เล่นเนี่ยจนเต็มแม็กนะครับในส่วนตัวเนี่ยผมเนี่ยยังกระตุกนะท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อความไหลลื่นของคลิปวิดีโอนะครับผมจะปรับเป็น0เลยก็แล้วกันนะครับเพราะถ้าหากว่าปรับเยอะกระตุกผมลองมาแล้วนะครับเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมเราลองไปดูในส่วนของระบบแรกครับอันนี้จะเป็นในเรื่องของการล่าบอสนั่นเองนะครับมันก็จะมีในส่วนของเลเวลครับเป็นข้อจำกัดนะครับว่าเราเนี่ยสามารถตีบอสนี้และหาไอเทมได้หรือเปล่านะครับก็อย่างเช่นครับในส่วนตัวเนี่ยผมเนี่ยสามารถตีบอสเลเวล55และรวมไปถึงบอสเลเวล70ได้แล้วนะครับซึ่งการเก็บเลเวลของเกมนี้ครับเก็บค่อนข้างที่จะไวนะครับซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยลองสังเกตตรงด้านขวามือเห็นไหมในส่วนของหมวดหมู่ตรงนี้มันยังโล่งอยู่นะครับถ้าหากว่าให้ผมเดาเนี่ยผมว่ามันน่าจะมีในส่วนของบอสโลกด้วยนะท่านผู้ชมครับหรือว่าบอสที่ว่าเราเนี่ยสามารถหาไอเทมรายวันเพิ่มเติมขึ้นมาอีกแต่ว่าผมเนี่ยมีระดับเลเวลของตัวละครที่เยอะนั่นเองครับและนอกจากนั้นแล้วครับก็อย่างที่ว่าบอกแหละว่ามันเป็นเกมของเกาหลีครับในทางระบบเนี่ยทำการแจก diamond ครับถึง 9,000 กว่าเลยนะท่านผู้ชมครับและมีท่าทีว่าจะแจกอีกแบบเรื่อยๆนะครับแจกแบบโคตรเยอะจัดๆแล้วเขาเนี่ยก็ยังจะแจก VIP ครับเอาไปเลยฟรีๆ30 วันด้วยกันโอ้โหแม่งโคตรเปย์ยับเลยนะครับผมว่าถ้าเข้าเซิร์ฟไทยเนี่ยเขาไม่น่าเปย์แบบนี้นะก็อย่างที่บอกแหละว่าของเกาหลีนะครับภาพสวยแจกหนักอยู่แล้วนะครับอ่ะเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการลองไล่นะครับในส่วนของระบบฟังก์ชันต่างๆไปพร้อมๆกันเลยนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของระบบปีกครับซึ่งแน่นอนแหละว่าเขาเนี่ยก็จะใช้ไอเทมพวกนี้แหละท่านผู้ชมซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยสามารถใช้เพชรผูกล็อกที่ในทางตัวเกมเนี่ยเขาแจกมาให้กับเราแบบเรื่อยๆครับซื้อทรัพยากรหรือว่าซื้อไอเทมพวกนี้แหละมาทำการอัปเกรดระดับครับในส่วนของฟังก์ชันปีกครับและรวมไปถึงครับระบบยานพาหนะเลยก็ได้นะครับอันนี้มันจะเป็นระบบเหมือนกันเลยนะท่านผู้ชมครับก็แน่นอนยิ่งเป็นระดับเลเวลที่สูงขึ้นครับในส่วนของรูปร่างโมเดลของยานพาหนะและรวมไปถึงปีกครับก็จะทำการปรับเปลี่ยนไปโดยทันทีนะครับและนอกจากนั้นแล้วครับเขาเนี่ยก็ยังจะมีในส่วนของ skill เสริมด้วยเห็นไหมตรงด้านล่างนะครับแต่ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มครับไอคอนที่ว่าเป็นรูปเหยี่ยวเนี่ยอันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ costume ของยานพาหนะแหละนะครับอ่ะ ไหนๆเนี่ยผมเนี่ยทำการกดจิ้มมาแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองดูเลยก็แล้วกันนะครับว่าสำหรับเจ้าแฟชั่นยานพาหนะของเกมนี้เนี่ยมันจะเฟี้ยวหรือเปล่านะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าเขาเนี่ยก็จะมีเฉดสีเป็นตัวกำหนดครับว่าไอเทมไหนหายากหรือว่าหาง่ายนั่นเองนะครับรู้สึกว่าเกรดไอเทมครับเนี่ยสูงที่สุดเลยนะท่านผู้ชมครับน่าจะเป็นสีชมพูนะครับเพราะว่ามันเป็นเนี่ยในส่วนของเกรดระดับ UR นั่นเองครับส่วนต่อมาครับท่านผู้ชมครับลองไปดูในส่วนของ costume ปีกกันบ้างนะครับชุบชับชุบชับโอ้โหเห็นไหมมีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะครับส่วนนี้มันมีออร่าด้วยว่ะท่านผู้ชมครับโคตรเฟี้ยวจัดๆนะครับโอ้โหเห็นไหมอันนี้น่าจะเป็นปีกแบบว่านกฟีนิกซ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมครับโอ้โหแม่งปีกสวยครับทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีครับในเรื่องของเอฟเฟกต์นะครับอ่ะเสร็จทีนี้ท่านผู้ชมลองไปดูในส่วนของปีกและยานพาหนะกันแล้วใช่ไหมก็คงที่จะไม่พลาดครับในเรื่องของชุดแฟชั่นหรือว่า costume ของเจ้าเกมนี้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการกดจิ้มให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูแบบคร่าวๆเลยกันแล้วกันนะครับก็ค่อนข้างที่จะสวยงามตามท้องเรื่องครับส่วนนี้ครับก็จะเป็นในส่วน costume ครับส่วนหัวนั่นเองนะครับก็จะเป็นพวกหมวกนะครับกิ๊บติดผมนะครับพวกเขากวางอะไรต่างๆนั่นเองครับส่วนสุดท้ายครับอันนี้จะเป็นเครื่องประดับครับของอาวุธนะครับก็จากตัวละครที่ว่าผมได้ทำการมาลอง test เนี่ยอันนี้จะเป็นยมทูตนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่ามันเนี่ยจะใช้เคียวขนาดใหญ่นะครับเนี่ยก็ลองกดจิ้มดูนะท่านผู้ชมครับก็ค่อนข้างที่จะสวยงามครับเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมครับลองมาดูในส่วนของระบบต่อมากันได้เลยนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นระบบคู่หูนั่นเองนะครับซึ่งให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองสังเกตดูให้ดีๆเห็นไหมมันก็จะมีถึง3สล็อตด้วยกันนะครับซึ่งแต่ละสล็อตเนี่ยเขาเนี่ยก็จะมีระดับเลเวลครับเป็นตัวกำหนดนั่นเองนะครับว่าเขาเนี่ยจะทำการปลดล็อกให้กับเราเนี่ยก็ตอนที่ว่าตัวละครของเราเนี่ยมีเลเวลถึงเท่าไหร่นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับเจ้าคู่หูพวกนี้แหละท่านผู้ชมครับก็หาได้มาจากการสุ่มกาชาปองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการสุ่มให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูเลยก็แล้วกันฟุบฟับฟุบฟับออกตัวอะไรวะเนี่ยโอ้แม่งเกลือว่ะท่านผู้ชมครับได้สีฟ้านะครับเสร็จทีนี้นะครับในส่วนของระบบคู่หูเนี่ยเราเนี่ยสามารถทำการอัปเกรดนะครับหรือว่าทำการ awake ครับและรวมไปถึงครับเนี่ยเห็นไหมทำการติดตั้งในส่วนของ skill พิเศษครับให้กับเขาได้ด้วยนะครับในส่วนของระบบตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีเยอะแยะหยิบย่อยนะท่านผู้ชมครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นแหละมันเป็นช่องทางในการเพิ่มค่า CP ของตัวละครทั้งนั้นเลยส่วนอันต่อมาครับท่านผู้ชมครับอันนี้น่าจะเป็นในส่วนของระบบ ranking นั่นเองนะครับก็อันดับแรกเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีค่า CP ครับให้ครบตามที่ระบบเขากำหนดซะก่อนนะครับแล้วท่านผู้ชมเนี่ยจำเป็นครับที่จะต้องมีหินเลื่อนขั้นหรือว่าไอเทมเลื่อนขั้นนั่นเองนะครับพอเราเนี่ยทำการอัพยศนะครับเราก็จะได้ในส่วนของค่า stat พิเศษนั่นเองนะครับที่บวกทั้งเป็นหน่วยและรวมไปถึงเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับส่วนต่อมาครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของระบบการอัปเกรดแล้วนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าท่านผู้ชมเนี่ยสามารถทำการกดอัปเกรดแบบอัตโนมัติเลยก็ได้นะครับซึ่งในทางตัวเกมเนี่ยก็จะมีระบบฟังก์ชันครับโบนัสของการตีบวกนั่นเองนะครับเนี่ยพอท่านผู้ชมเนี่ยทำการอัปเกรดครับเนี่ยจนครบไปถึงระดับเลเวล30นะครับหรือว่าตีบวก30ทั้งตัวเนี่ยหรือว่ารวมกันเนี่ยให้ได้30เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยก็จะสามารถกดรับในส่วนของค่า status พิเศษเห็นไหมมันก็จะมีเป็นระดับ ranking ให้กับเราด้วยนั่นเองนะครับ เสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของระบบ skill แล้วนะครับซึ่งในส่วนของระบบ skill ครับต่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยยังไม่ได้ทำการปลดล็อกในส่วนของ skill นั้นๆนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยสามารถดูในส่วนของ preview นะครับและรวมไปถึงเอฟเฟกต์ต่างๆของแต่ละ skill ได้เลยนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับในการปลดล็อกเนี่ยเขาเนี่ยจะใช้เจ้าหนังสือครับในการเรียนรู้นั่นเองนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้แหละบาง skill เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องล่าบอสหรือว่าทำ mission บางอย่างครับเพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถได้รับในส่วนของสมุด skill rare นั่นเองนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็น skill การโจมตีพื้นฐานเนี่ยอันนี้เนี่ยเพียง level up ครับในทางระบบก็จะทำการปลดล็อกให้กับเราแบบฟรีๆโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับส่วนตรงนี้ครับอันนี้น่าจะเป็นในเรื่องของ skill passive ต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนแหละท่านผู้ชมเขาก็จะใช้ในส่วนของหนังสือ skill ด้วยเช่นกันนะครับก็โดยรวมแล้วนะท่านผู้ชมครับในส่วนภาพกราฟิกครับและรวมไปถึงระบบต่างๆครับก็พอเล่นได้นะครับสำหรับใครที่ว่าช่วงนี้เนี่ยยังไม่มีเกมไหนสิงครับก็ลองมาดาวน์โหลดลองเล่นกันได้เลยนั่นเองครับผม และก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ที่ผมได้มานำเสนอสำหรับ part นี้และถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้หรืออยากจะดู part ต่อไปยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม